มีสิ่งหนึ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองให้เราปลอดภัย บางสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยศรัทธา นี่คือเรื่องราวของเหรียญที่ถูกเล่าขานถึงปาฏิหาริย์เหรียญหนึ่งได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ นี่คือเรื่องราวของพระหูรมาน วัตถุมงคลที่ถือกำเนิดจากบารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องพระแท้องค์จริง เหรียญพระหูรมาน วัดแจ้งใน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาอธิษฐานจิตครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มาแล้วครับหนึ่งในวัตถุมงคลที่หลาย ๆ คนต่างเฝ้ารอเลยครับ และนี่คือเหรียญพหูรมานนะครับ วัดแจ้งในหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวให้ถึง1วาระนะครับ ที่ธรรมอุทยานครับรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ตรงที่ว่าปลุกเสกถึง2วาระเลยนะครับวาระที่2นี่ต้องบอกว่าปลุกเสกทั้งคืนเลยครับเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมความสวยงามของรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ไปส่องพระแท้องค์จริงได้เลยครับ เหรียญพระหุมานวัดแจ้งในนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมนะครับในกลุ่มผู้ศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเหรียญที่ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ พระเกจิอาจารย์ผู้สืบสายวิชาหนุมานครับ ชื่อพระหุมานนะครับยังคงมีความหมายที่ทรงพลังนะครับ โดยมาจากคำว่าพหุที่แปลว่ามากมายและหนุมาน เมื่อรวมกันจึงสื่อถึงพุทธคุณที่มากมายดุจหนุมานในด้านคงกระพันชาตรีและการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง พระอุมานนะครับที่หลวงปู่ศิลาได้อธิษฐานจิตเป็นพิเศษนั้น เชื่อกันว่ามีอานุภาพในการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญรุ่นนี้นะครับจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เหรียญที่หายาก แต่ยังเป็นตัวแทนของความเชื่อความศรัทธาและบารมีของหลวงปู่ศิลาที่ถ่ายทอดมาสู่ผู้บูชาทุกคน เหรียญพระกุมารจึงเป็นมากกว่าวัตถุมงคลแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญขวัญและกำลังใจ เป็นที่พึ่งทางใจสำหรับผู้ที่ศรัทธา เหรียญพระกุมารวัดแจ้งในนะครับ เข้าพิธีพุทธาภิเษกวาระที่ 1 ที่ธรรมอุทยานครับ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เมตตาอธิษฐานจิตเดียวเลยครับ เติมพลังแห่งบารมีสู่ทุกอนูของวัตถุมงคลครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบางส่วนในพิธีกันครับ
วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สำหรับประวัติโบสถ์มหาอุดวัดแจ้งในนะครับ วัดแจ้งในเป็นวัดในจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นวัดเก่าแก่กลางเมืองโคราชเลยนะครับ ที่มีประวัติยาวนานกว่า 300 ปีนะครับ เชื่อว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาและถือเป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สุดของภาคอีสาน โบสถ์มหาอุดสถาปัตยกรรมโบราณอันทรงคุณค่านะครับ เดิมไม่มีหน้าต่างนะครับ ตามคติความเชื่อที่ใช้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และพุทธาภิเษกวัตถุมงคลก่อนออกรบ ถูกปิดตายมาตั้งแต่ปี 2528 นะครับ จนกระทั่งเพิ่งถูกเปิดอีกครั้งในปี 2568 เพื่อการบูรณะครั้งใหญ่ ภายในนะครับประดิษฐานหลวงพ่อแจ้ง พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยนะครับ ที่ชาวบ้านศรัทธามานาน เชื่อว่าท่านมีพุทธานุภาพในการลบล้างคุณไสยมนต์ดำและสิ่งอัปมงคลทั้งปวง เพียงมากราบสักการะก็เหมือนมีเกราะคุ้มครองชีวิต และนี่คือตำนานและพลังศรัทธาของโบสถ์มหาอุดวัดแจ้งในของโคราชครับ และนี่เองนะครับคือเหตุผลที่โบสถ์มหาอุดถูกเลือกให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกอันศักดิ์สิทธิ์ครับ จากตำนานเก่าแก่สู่พิธีกรรมยิ่งใหญ่ที่ยังคงสืบทอดต่อมาจนถึงวันนี้ ณ อุโบสถมหาอุดวัดแจ้งในเมืองยะโมนะครับเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราชปี 2568 นะครับ พิธีพุทธาภิเษกวาระที่ 2 อันศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มต้นขึ้น ยามพลบค่ำนะครับ จุดเทียนชัยโดยพระอาจารย์มหาต่อ แสงแห่งพุทธบารมีคุ้มครองตลอด1ทิวาราตรีนะครับ จาก 18 นาฬิกาจนถึงรุ่งอรุณ 6 นาฬิกาครับ ภายในพิธีนะครับ มีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม นั่งปรกอธิษฐานจิตพร้อมกันอย่างสุดเข้มขลังนะครับ อาทิเช่น พระอุดมธีรคุณเจ้าคุณรวยวัดสุทธจินดานะครับ แล้วก็พระมหาเมธีวัดสแก พระอาจารย์วาวัดสนวน พระอาจารย์มหาต่อวัดแจ้งใน พระอาจารย์ตู่วัชอมหนองละแวงนะครับ พระครูประหลัดสามารถวัดพุม่วง พระครูบาทันทัศน์วัดพระนารายณ์ตลอดคืนแห่งพลังจิตนี้คือวาระสุดท้ายของการอธิษฐานจิตเสกสร้างเหรียญพระหุมานหนึ่งคืนเต็มหนึ่งทิวาราตรีเพื่อประสิทธิ์บารมีลงสู่วัตถุมงคลอย่างสมบูรณ์ นี่คือพิธีพุทธาภิเษกอันศักดิ์สิทธิ์แห่งยุคสมัยของเหรียญพหูรมานวัดแจ้งในโคราชครับ สำหรับเหรียญพหูรมานรุ่นนี้นะครับ พระอาจารย์มหาต่อแห่งวัดแจ้งในนะครับ เมตตานำเหรียญพหูรมานวัดแจ้งใน ไปมอบให้แก่เหล่าทหารณค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็นสิริมงคลเหมือนเกราะคุ้มครอง ให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ยืนหยัดมั่นคงทั้งกายและใจครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงเลยครับสำหรับเหรียญพหูรมาน นี่ครับ นี่ มาในกล่องสีน้ำเงินนะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะ นี่ครับ นี่กล่องมาในกล่องสีน้ำเงินสกรีนสีทองนะ เดี๋ยวเรามาหยิบดูดิเดี๋ยวที่ผมจะได้เลข รายการพิเศษหรือเปล่านะเขาบอกว่าเนื้อทองแดงมันปูนี่นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย 9,999 เหรียญนะครับ ซึ่งน้อยกว่าเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้าง 19,999 เหรียญครับ เนื้อทองแดงมันปูน้อยกว่าเท่าตัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ผมจะ โชคดีได้รายการเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะแม่นี่ครับ ฟ้าบ เดี๋ยวให้ เพื่อนๆดูกล่องชัดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีปลอมขึ้นมานะจะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยพระหูรมานนะครับก็เป็นหนุมานนะครับวัดแจ้งในนะครับ อธิษฐานจิตโดยหลวง ปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ กล่องเป็นแบบนี้นะดูดิผมจะได้รายการพิเศษหรือเปล่าฮึบเอาเหรียญไม่มีไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย พิเศษมาเขาบอกมีไม่ตัดปีกไม่ลงยับโอ้โหเป็นยังไง เหรียญแรก นี่ครับ อ่ะ ตัดเลย นี่ครับ ฟืบ เป็นห่วงตันนะครับนี่ แม่ยังก็มนพระกาเลยนะครับนี่มียันตรงนี้นะครับนี่มีหนุมานนะครับนี่ พระหูมานนะแม่คมชัดลึกทุกสัดส่วนเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ นี่โอ้นี่ตรงนี้เส้นลากยาวเลยนะ นี่ครับเสี้ยนเยอะแยะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวนูด้ากันชัดๆนะ ส่องเน้นๆเลยเดี๋ยวเผื่อมีของปลอมออกมานะครับฮึบ โอ้นี่ครับนี่ครับเป็นวงเดือนเลยนะครับข้างหลังเห็นไหมฮะเป็นวงเดือนเลยนะครับนี่ นี่ครับมีโค้ดทอดอเท่ากับทองแดงนะ หมายเลข8028ใช้ตอกนะครับนี่เป็นเลขไทยนะครับใช้ตอกทั้งหมดนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นตีศูนย์นะครับนี่ นี่ฮะ โอ้โหเป็นวงเดือนเลยนะ นี่ครับมีโค้ดตอกตรงนี้นะ ทอดอแล้วมีโค้ดตรงนี้นะครับนี่ วัดแจ้งในนะครับแหม โอ้โห นี่ครับ แหมมีเสี้ยนวิ่งลงมาเลยนะนี่เห็นไหมฮะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยว ให้เพื่อนดูอีกสักรายการที่ครับ อ่ะรายการนี้แล้วกันเซอร์ไพรส์ต้องมาแล้ว เซอร์ไพรส์ต้องมาแล้วจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ ฮึบเฮ้ย อะไรเมื่อกี้มีฟองน้ำเปล่าเว้ยเอา เฮ้ยเขาเขียนว่าอะไร อุ้ยรายการเซอร์ไพรส์จริงๆด้วย อะไรเนี่ย อะไรเอ่ยเขาเขียนว่ารายการ10รายการเซอร์ไพรส์ ทองแดงมันปูหลังยันยังไงเอ่ยก็เหมือนกันนี่เนาะเห็นไหมฮะ เฮ้ย เป็นหลังยันอะไรเนี่ย โอ้โหมาแล้วเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มาแล้ว นี่ครับ โอ้โห อ๋อเขามีสติ๊กเกอร์บอกมาเลยนะครับสำหรับรายการเซอร์ไพรส์นะนี่ รายการเซอร์ไพรส์ทองแดงมันปูหลังยันหลังยันก็คือแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะ อ๋อนี่ครับด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูห่วงตันเหมือนกันนะครับนี่ แต่ด้านหลังนี่ครับหลังยัน อ๋อเป็นรอยจานนะครับนี่ น่าจะจานด้วยเลเซอร์นะครับแบบนี้ นะครับวัดแจ้งในนะครับ นี่ โอ้โหเหรียญเซอร์ทองแดงเซอร์ไพรส์นะ แม่นี่ครับ มีตอกโค้ดแล้วก็ตอกคำว่าทอดอด้วยนะ อ๋อนี่ครับหมายเลขอยู่ตรงนี้นะหมายเลข8635อ๋อเขา run number ต่อไปเลยนะครับนี่ แม่เป็นหลังยันนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย นี่ครับรายการปกติจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราได้เซอร์ไพรส์เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ฮะ เซอร์ไพรส์เขาบอกมีเยอะนะครับในนี้หนึ่งในรายการเซอร์ไพรส์นะครับก็จะมีโค้ดเหมือนกันนะ อ่ะเริ่มสนุกแล้ว เริ่มสนุกแล้วเดี๋ยวเอาอีกสักหนึ่งรายการแล้วกันนะเผื่อฟลุกนะ ลึกๆหน่อยดินี่ อ่ะเซอร์ไพรส์มาสิ เซอร์ไพรส์มา เซอร์ไพรส์ต้องมา ปึ๊บ แม่ไม่ได้นะ เหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ อ่ะ เหมือนเดิมหรือเปล่า อ๋อนี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ ฟึบอ๋อนี่ครับเหมือนกันนะ โอ้โหวงเดือนนี่เห็นไหมฮะวงเดือนเต็มเลยนะทด3770นะครับนี่เห็นไหมฮะวงเดือนเต็มเลยนะเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับวงเดือนนะเห็นไหมนี่ ตำหนิแบบจุดสังเกตบางประการนะครับนี่ วงเดือนนี่ครับปึ๊บเลยนะอ่ะดูอีกหนึ่งเหรียญนะ ด้านหลังนี่วงเดือนเอาไม่ใช่นี้ ถ้าเป็นรายการพิเศษต้องเทียบรายการธรรมดาเหมือนกัน นี่ฮะ โอ้โหวงเดือนเป็นวงเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะ โอ้โหเป็นวงเลยนะแม่นี่ครับ ก็จุดสังเกตบางประการนะครับสำหรับเนื้อทองแดงมันปูนะอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันดีกว่าซึ่งเป็นรายการ อะไรดีเป็นรายการ ชุดกรรมการแล้วกันนะเขาว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะอ่ะ เอาชุดนี้แล้วกันนะครับ นี่ชุดนี้นะ อ่ะเริ่มเลย ชุดกรรมการเนี่ยสร้างเพียง999ชุดนะครับเป็นชุดสามเหรียญนะครับ มาในกล่องเลยนะ โอ้โห โอ้โหงานยากแล้วแกะนะ โอ้โห ต้องแกะหมดนะถึงจะง่ายนะครับนี่ โอ้โหแน่นปึ๊กเลยดันออกหมด โอ้โห มีกล่องแล้วก็ยังมีซีนอีกทีนึงด้วยนะแม่มาในกล่องสีฟ้านะครับนี่พระหูรมาน อ่ะเริ่มเลยต้องบอกมีรายการมีสามเนื้อกระไหลทองเงินนาคนะดูดิเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ป้าบแม่ยังไม่เซอร์ไพรส์นะ เป็นรายการแรกเป็นยังไง เซอร์ไพรส์นี่ก็ได้ข่าวว่าน่าจะลงยาหรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่กระไหลนาคนี่สวยกริบเลยโอ้โหนี่ครับ กระไหลนาคก็คือจะเป็นห่วงตันนะนี่ครับ ห่วงตันโอ้โหนี่ครับ หน้าหนุมานนี่ครับแม่นี่ โอ้โหวิบวับเลยนะ ดูดิ เลขอะไรโอ้โห เบอร์66นะครับเอาแล้วหุ้นขึ้นแล้วดี <laughs> นี่ครับกกกรรมการโค้ดนะครับแล้วโค้ดฝั่งซ้ายนะครับ แม่นี่ครับ ก็ยังเป็นวงเดือนอยู่นะครับนี่เห็นไหม แม่วงเพียบเลยนะ โอ้โหนี่ครับเบอร์66ไม่รู้ว่า66ทั้งกล่องปะ แม่ถ้า66ทั้งกล่องนี่ท่วมเลยนะเบอร์เบิ้ลแบบนี้นะ เลข2หลักเลขการเงินด้วยนะ66นะ ป้าบอุ้ย อะไร อ๋อมีสลับกันนะไม่เหมือนกันทั้งกล่องทั้งองค์นะ อ๋อนี่ครับ นี่องค์นี้ฝังพลอยนะ โอ้โหนี่ครับฝังพลอยที่หน้าอกนะครับนี่ ฝังพลอยที่หน้าอก แต่เลขเนี่ยจะไม่ใช่66นะครับจะเป็น รันไม่ได้เรียงกันนะครับ721นะครับก็สลับกันมานะครับแม่นี่โอ้โหวงเดือนนะครับ เพียบเลยนะ แม่นี่ครับโค้ดก็กกเหมือนกันนะครับนี่ ต่อโค้ดนะครับ แม่กกกรรมการนะครับโอ้โหนี่ครับ แม่ สร้างไม่เยอะด้วยนะอ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันอีกหนึ่งรายการนะครับซึ่งชุดกรรมการเป็นอย่างไรนะ ป้าบชุบเงินนะเขาเรียกอะไรนะกระไหลเงินอ๋อกระไหลเงินกระไหลทองกระไหล นาค อันนี้จะเป็นกระไหลเงินเมื่อกี้กระไหลทองนะ อ่ะกระไหลทองเป็นอันนี้กระไหลเงินเป็นอย่างไรนี่โอ้โหเงาวิบเลย นี่ครับ ห่วงตันเหมือนกันนะครับหน้านี่โอ้โหนี่ครับคมกริบเลยนี่ โอ้โห เสี้ยนนี่ต้องบอกว่าเพียบเลยนะ นี่ครับส่องให้ดูเลยเผื่อของเก๊ออกมานั่งดูกันทีเดียวนะ ตรงนี้อะไรอะไร602นะครับนี่ครับกกจะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ดอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะ นี่ฮะวงเดือนเพียบเลย นี่ครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปนะครับนี่ชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการผมก็มีซีนเดิมๆแบบนี้นะอ่ะ มาเลยนี่รายการที่4กับที่5รายการที่4เนี่ยครับรายการที่5ก่อนแล้วกัน เขาบอกว่า เนื้อเงินลงยาน้ำเงินจะสร้างเนี่ย99องค์นะครับ99องค์ แม่1ใน99องค์เลยนะมาในกล่อง กำมะหยี่เลยนะ นี่ครับ อ่ะ ไปครับ มาเขาเขียนว่าอะไร พระหูละมานะครับนี่แล้วเป็นอักขระยันโดยรอบนะครับอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นี่ครับอุ้ย มีเขียนเลขมาเลย56เอาแล้วท่วมเลยครับราคา เลขนี้นะครับ เลขนี้ก็ท่วมนะครับนี่ เลขมงคลนะครับ56นะ นี่ครับโอ้โหมีตอกโค้ดงองูที่ห่วงนะครับลงยาพื้นน้ำเงินนะครับ แม่นี่ โอ้โหนี่ครับ อะไรเอ่ย โอ้นี่ครับเนื้อเงินก็ยังเป็นวงเดือนเลยนะเห็นไหมฮะ นี่ครับเลขตรงกับที่เขียนเลยนะเมื่อกี้นะ56นะครับวัดแจ้งในนะครับนี่ นี่ครับ ก็สวยดีนะผมว่า นี่ครับ นี่ครับลงยาขุดนะครับนี่ลงยาพื้นเต็มเลยนะ โค้ดอยู่ตรงห่วงนะงองูนะ อ่ะเดี๋ยวไปชมรายการต่อไปกันดีกว่า แม่เนื้อเงินใช้ได้เลยนะ นี่ครับก็จะเป็นรายการที่4ซึ่งเป็นรายการจองเขาเขียนว่าเนื้อเงินลงยาเขียวนะ ป๊าบ นี่ครับ ฮึบ ป๊าบอ๋อนี่ลงยาเขียวอันนี้ไม่มีเขียนเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเลขกันดีกว่า เลขอะไร นี่ครับโอ้โหลงยาเขียว ต่อโค้ดงองูที่ห่วงเหมือนกันนะครับนี่ ครับลงยาพื้นเขียวเป็นลงยาขุดนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ แม่นี่ ลงยาเขียวเป็นพื้นนะครับ ตัวพระหุมารเนี่ยลอยเด่นขึ้นมาเลยนะ อุ้ยหมายเลข12โซนวันเกิดเลยนะครับแม่นี่ อักขระยันโดยรอบเลยนะครับนี่ แม่ได้เลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่ครับ โอ้โห นี่ครับแม่เนื้อเงินผมมีอยู่แค่อย่างละองค์เท่านั้นนะครับแล้วกรรมการอยู่10ชุดแล้วก็เหรียญอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับสายหนุมานนะครับ เหรียญพหูรมานนะครับวัดแจ้งในครับท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับโทรหรือว่าแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ รับประกันพระแท้ทุกรายการครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดใน EP ต่อไปครับแล้วมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับผม